เรามาดูวิธีถอดผ้าเบาะรุ่น เอช ดี ศูนย์ หนึ่ง กันนะครับ เอช ดี ศูนย์ หนึ่ง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราปรับสายนะปรับสาย ปรับสาย belt ใส่ belt ขึ้นมาให้สุดเลยตรงนี้นะฮะด้านหลังแล้วหมุนไปด้านที่ด้านหลัง นี่มาดูเหล็กตรงนี้ แล้วเราเอาสายออก นะฮะเอาสายตรงนี้ออก จากนั้น เราดึงสายตรงนี้ออกมาเลย นี่ แล้วก็ดึงออก ถอดได้ทีละชิ้นได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ ผ้าเบาะตรงนี้ แล้วก็เอาออกได้เลย นี่ สามารถเอาออกได้เลย นะฮะ แล้วจะมีกระดุมอยู่ตรงนี้ มีกระดุมอยู่ตรงนี้ นี่ เราปลดกระดุมตรงนี้ออกนะฮะนี่จะมี ผ้าเบาะตัวผ้าเบาะจะเกี่ยวกระดุมอยู่ตรงนี้นะฮะ ค่อยๆปลดออกตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้เลย นะฮะดึงออกได้เลยทีละชิ้น นะครับ นี่เห็นไหม ส่วนเวลาใส่กลับเราก็เอาผ้าเบาะ วางใส่กลับที่เดิมนะฮะ นี่ นี่ตรงนี้เราเราเราสามารถถอดได้เลย นะฮะตัวล็อกตรงนี้เราก็เอาออก นะฮะ แล้วเราก็ใส่กลับกลับเข้าไปที่เดิมนะฮะแนะนำนะครับ ทุกชิ้นทุกขั้นตอนเวลาถอดให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เวลาใส่กลับเราจะได้ใส่ได้ถูกว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน นะฮะ รุ่น เอช ดี ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ เอช บี ศูนย์ หนึ่ง ของ Fico นะครับ อ่านี่อันนี้เราเราก็ใส่กลับเหมือนเดิม ตรงนี้ เราก็เลือกระดับดูว่าเราอยู่ ตัวน้องอยู่ระดับไหนนะฮะใส่น้องอยู่ระดับไหนเราก็ใส่ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ นี่ เอช บี ศูนย์ หนึ่ง ของ Fico นะครับนี่ วิธีถอดและวิธีใส่ผ้าเบาะนะครับเราก็ใส่กลับไป นะฮะ ส่วนตัวล็อกตรงนี้ ให้ให้ให้ประกบคู่ตัวล็อกตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เราเอามากดล็อกมาใส่ล็อกตัวล็อก belt แบบนี้นะฮะ เอช บี ศูนย์ หนึ่ง ของ Fico นะครับวิธีใส่ผ้าเบาะ วิธีถอดและวิธีใส่ผ้าเบาะ รุ่น เอช บี ศูนย์ หนึ่ง ของ Fico นะครับ